เพื่อนเคยนั่งสมาธิแล้ว เหมือนเห็นหน้าคนที่ตายไปแล้ว มายืน มานั่ง หรือมองเราอยู่ข้างๆไหม หลายคนเจอเหตุการณ์แบบนี้แล้วตกใจ กลัวว่าจะเจอผีจริงๆ แต่ในทางภาวนา สิ่งนี้อาจเป็นได้สองอย่าง หนึ่ง คือนิมิตที่จิตสร้างขึ้นมาเอง เมื่อจิตมีกำลัง สอง คืออาจมีโอปาปติกะ หรือดวงวิญญาณมาปรากฏจริงๆ แต่ไม่ว่าแบบไหน สิ่งสำคัญคือใจเราจะรับมือยังไง ครูบาอาจารย์สายวัดป่าท่านสอนไว้ว่า อย่าเพิ่งไปเชื่อหรือกลัวเกินไป เพราะไม่ว่ามันจะจริงหรือไม่จริง ถ้าเราเผลอใจไปตามก็จะเสียสติทันที สิ่งที่ควรทำคือ ตั้งสติ รู้ลมหายใจ และแผ่เมตตาให้ ถ้าเป็นนิมิตมันจะหายไปเอง ถ้าเป็นดวงวิญญาณจริง เขาก็จะได้รับเมตตาและคลายความทุกข์ ไม่ว่าภาพที่เห็นจะจริงหรือไม่จริง เราต้องไม่หลง ไม่กลัว ไม่ผลัก ไม่ดึง แต่ใช้สติรู้ตามจริง และตอบด้วยเมตตา ใจก็จะสงบ ไม่หวั่นไหว เพื่อนล่ะ เคยนั่งสมาธิแล้ว เหมือนเห็นคนที่ล่วงลับไปแล้วบ้างไหม มาเล่าประสบการณ์กัน เพื่อเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆที่เจอคล้ายๆกัน